Hello everyone, welcome to PoppyZaa Channel ตอนนี้คุณอยู่ผมนะครับ PoppyZaa ในเกม EOS วันนี้เป็นวัน เปิดให้ทดสอบรอบที่ 2 นะครับสำหรับเกม EOS นะครับวันนี้ผมถ่ายเนี่ยเป็นวันแรกเลยวันที่ 23 นะครับ ตอนนี้บ่าย โมงกว่าละพอดีว่ามันมีกิจกรรมในเรื่องของว่าต้องเวล 25 ก็เลย มาปั๊มเวลใน pvp ซะเลยนะฮะ ใน Open Beta จะ pvp จะไม่เร็วขนาดนี้นะฮะ จะถูกปรับลงนะครับ ผมก็ pvp อ่ะ คลิปแรกก็เวลไปแล้ว คลิปนี้มา pvp ดีกว่า นะครับ คือยังไม่รู้จะทำอะไรตอนนี้ หาเป้าก่อน หาเป้าก่อน หาเหยื่อกัน เอ้ยได้แล้วอาชา อาชา ได้ assist เว้ย ผมก็เวลน้อยอยู่เวล23เอง กระโดดหญิงหญิงกระโดดหญิงหญิง ไม่ได้ด้วยยังไอ้นี่อยู่ เมื่อกี้แอบเห็นโรก คือไม่กล้าเข้าไปกลางวงกูไม่ใช่การเดียน กูเป็นการเดียนกูวิ่งเข้าไปแล้ว จะเข้าไปดีไหมวะมันไม่มีใครมันไม่มีการเดียนอ่ะการเดียนหายไปไหนหมดวะเนี่ยเหลือแต่อีตัวยิงไกลเนี่ย การเดียนเข้าจะเข้าแล้ว เนี่ยเข้าไปก็โดนลุมตายนะฮะแต้มตอนนี้ โดนนำอยู่300พยายามโอ้โหแม่งยึดป้อมหมดเลย ป้อมก่อนนะป้อมก่อน ช่างแม่งคนอื่นเอาป้อมเลย <laughs> ยึดป้อมก่อนแล้ว อย่านะ อย่านะ ป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อนเดี๋ยวทีช่างมันเอาป้อมก่อน วิ่งเที่ยวรอบโลกไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยวคนอื่นก็ช่วยยึดละ โอ้ จะไปไหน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 ดูว่าเราจะไปหรือเปล่าเราจะไปหรือเราจะไปมันจะไปหรือเราจะไปมันจะไปหรือเราจะไป จะไปใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไป ได้คิวเว้ยตายแล้วตายแล้วโดนสตันแล้ว ตาย เฮ้ยสตันได้เลยเอ้าไม่ทัน ปอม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 เอาป้อมกัน อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะเพราะว่าช่วงนี้ คือตกแต่งบ้านเพิ่ม <laughs> เอ๊ะทำไมเราไม่เกิดตรงกลางวะ โอเค มาต่อเลย ถ้าเกิดตรงกลางก็จะได้ไปยึดป้อมเสียดายอ่ะ ได้3ป้อมแล้วโอ้โหแต่แม่งห่างเป็นพันแล้วอ่ะแพ้แน่เลย เฮ้ยอย่าบอกแม่งแอบแดกมังกร ป่วยเลย ฮัลโหล ไม่ถึง วิ่งไป อาจ้าสับ วิ่งไปมึงจะไปไหนมึงจะวิ่งเข้าบ้านกูทำไมจะวิ่งเข้าบ้านกูทำไมวิ่งเข้าบ้านกูทำไม <laughs> มานี่มานี่เลยอยู่ตัวคนเดียวเดี๋ยวมานี่เลย มานี่เลยมานี่ มานี่ จะไปไหนจะไปไหนมานี่ ไปไหน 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 โอ้โหวิ่งหางจุดตูดเลย โอ้โหมันมา <laughs> ไปดีกว่ากูไม่อยู่เหมือนกันแหละ <laughs> อย่าตามมานะ โอ้ทีอย่างนี้เดินกลับมานะทีอย่างนี้กล้าเดินกลับมานะเมื่อกี้เดินหนีทำไม <laughs> มังกร ผมว่ามันเก็บไปแล้วแน่เลยอะแต่มันห่างกันโคตรเยอะอะ อ๋อเรารอบกัด มันไปทางนู้นเรามาทางนี้ดีดีไปโอ้ จืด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  อ๋อถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อนเด้อ นี่ก่อนนี่ก่อน ไปรอบกัดรอบกัดรอบกัด ไปไหนไปไหนจะไปไหนไปไหนสตันสตัน เอ้ยนี่ช่วยยิงหน่อย ไปไหน ไปไหนแล้วไปไหน แบ่งแย่งกูคิว <laughs> เอาเอ้ยไม่ทัน <laughs> ป้อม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  มีใครยึดป้อมอยู่เปล่า มีใครยึดป้อมอยู่เปล่า ไม่มีไม่มี แต่อังป้อมตีป้อมตีป้อมตีไปยิงไปตีกันไปไม่มีใครสนใจหรอกตีกันไปตีกันไปตีไปเร็วเร็วโถ่ มาช่วยหน่อยดิเอาไอเพนกูนึกว่ามาช่วยมึงจะถอยทำไม รออะไรอ่ะมังกรอ่ะ แพ้ไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไร นะวันนี้ผมถ่าย pvp อย่างเดียวแล้วกันนะครับสำหรับ EOS นะครับ ที่จริงมันต้องมีเรื่องค่าความหิวด้วยโอ้โหพัน เดี๋ยวนะความอิ่มอยู่เปล่า กินได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอ้โห อยู่กันเป็นฝูงเลย เห็นแล้วเว้ย โอ้โอ้โดนต่อตายแน่เลย วิธีแก้ สลาชีพ สลาชีพอย่างนี้แหละสลายอย่างนี้แหละสลายอย่างนี้แหละ ไปแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วโดนสตันตายแล้ว คิดเป็นป่ะเนี่ยเล่นบอลลี่เออร์ โคตรเหนื่อยเลย เอาวันดี เหมือนจะมีพลังงานบางอย่าง โอเคนะครับเกิดตรงนี้ ปึ๊บ แดกป้อมก่อนแดกป้อมก่อนกูไม่สนใจแล้วกูแดกป้อมก่อน ไม่มีใครนะ เดี๋ยวไปดิเฮีย เดี๋ยว แดกป้อมแป๊บนึง คือแทนที่มึงจะไปช่วยแดกข้างบนนะมายืนทำไมตรงนี้มันแดกได้คนเดียว โอเค แดกป้อมเสร็จแล้วเราก็ วิ่ง ไปแดกป้อมนู้นต่อ <coughs> คือแดกโดนแดกหมดเลย <laughs> โดนยึดหมดเลยคือทีมเราทำอะไรกันน่ะ <laughs> โอ้กูจะแดกป้อมไม่ได้โดนแดกแล้ว <laughs> โอ้โหซอสเลสสตันอย่างโคตรนานเลยแม่ง โอ้โห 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 ตายแน่เลยโอ้โห โอ้โหตาย ยอม ยอมเหอะทีมแบบไม่ไหวแล้ว ไปแดกป้อมที่เหลืออยู่เนี่ยป้อมกูแดก <laughs> ป้อมผมแดกโอ้ โดนแดกหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้โหอันนั้นก็อยู่ ข้างนี้อะ ติดฟีด ใจเย็น ไอ้นี่ก็เนียนจังเลยแล้วไม่สนใจเราด้วยนะเอาดิอย่าโดนลุมใช่ไหมอย่าโดนลุมใช่ไหมเมื่อกี้ฆ่าเราหรือเปล่า โอ้โห เอามีคนแดกป้อมแล้ว อ้าวไอ้นั่นน่ะโดนแดกไปแล้ว <laughs> เย้ไม่น่าเชื่อว่าเมื่อกี้ยังสีม่วง สีป้อมอยู่เลย โอ้แพ้นะครับ ถือว่าได้แต้มโอ้โหขนาดแพ้นี่ก็ได้เยอะอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยว Open Beta ก็จะหัก 40% อีก นะครับ โอเคครับในวันนี้ผมก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็ผมขอเวลให้25ก่อนนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ Open Beta เลยนะครับสวัสดีครับ